มา บัดทีนี้เพื่อนๆ ถึงบ้านแล้ว เฮาสิมาแยกเห็ดกัน ให้แม่บ้านนี่นะครับ แยกเห็ด
ผู้มันไปให้แล้วบ่
บ่แล้ว เฮาแต่เก็บ
บ่ อันนี้เอาไว้กินกับเห็ดเชื้อให้มันแล้วโลด เพราะว่ามันไข่เต็ม
เดี๋ยวมันยาก เอาไปให้มันแกงจักสามสี่ดอกก็ได้ดอก มื้อวานนี่คุณครูผู้ใหม่เพิ่นกิน อยากกินแฮงเพิ่นโทรมา แต่ว่าบ่ทันได้เก็บไง ก็สิบ่ได้เอาไปให้เด้อ นี่กำลังแยกอยู่ เพราะว่าสิแยกดอกจูมกับดอกบาน เพื่อเฮาสิเอาไปประกอบอาหารกับเอาไปลงถังหมักเชื้อ เรียบร้อยแล้วละ ถังได้ครบแล้วครับ บัดทีนี้เหลือแต่ขายเลย ดอกจูม
ผู้ใดอยากได้ก็
ผู้ใดอยากได้ เดี๋ยวเก็บก่อนค่อย
ทักมา
พอดีสี่ถังแม่ สิเฮ็ดพอดีครับ สี่ถังนี่ ได้แท้ พอแล้ว
สิขายแล้ว
สิขายแล้วเด้บัดนี้ เฮ็ดขายแล้ว พู้นน่ะ ดอกบางดอกก็ใหญ่คักอีหลี ซุ่ม พู้นน่ะ ดอก <laughs> อีหลีเลย ดอกบักใหญ่นี่ เอา เบิ่งให้จุใจไปเลยครับ อันนี้คือมาคัดแยก โตโน่มาช่วยมาม่าหน่อย มาเร็ว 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 ลุกขึ้น ลุก ลุก มาช่วยมาม่า ดึงไปนั่งตรงนั้นลูก
หาตังค์เชีย
หาตังค์ช่วยหน่อย
อ้วง อ้วงน้อย
อ่ะ หยิบทีละดอกก็ได้ลูก
อยากได้จักรยาน
นี่เด้อ บ่แม่นเกิบ <laughs> เสียงเกิบนี่ล่ะ โอ้ นั่น บ่ต่ำกว่า 7-8 โลครับ น้ำหนัก เพราะว่าผมยกเบิ่ง เพิ่นเก็บแล้วบ่แม่ อัน โอ้
เราแกงไปแล้วกินแล้ว แล้วว่าอันนี้สิเอาไว้แกง
<laughs>
เอาแกงไปกินอีก
เออ เพิ่นว่าสิไปยามพี่น้องอยู่คำเสน เดี๋ยวค่อยไปยามพี่น้องคำเสน อดใจรอก่อนครับ เพราะว่ายายรถเพิ่นก็อยากไปหา ค่อยเก็บไปฝากกันไปต้อนกัน ช่วงนี้หน้าเห็ดก็พอได้อยากได้กินอยู่ แต่ว่าเห็ดสวนมันกรอบกว่าเด้ เดี๋ยวสิไปหาอยู่ หรือเห็ดออกหลายๆ สิทักบอก ให้มาเล่นนำกัน มาหายายรถพอดี ได้มาเก็บเห็ดพร้อม อันนี้ก็สิบ่ทักบอกเพิ่นก็คือชุดแรกนี่มันต้องเฮ็ดเชื้อครับ เพราะว่าผมติดออเดอร์เชื้อหลายคักอีหลี ขนาดปีกายเฮ็ดหลายก็ยังบ่พอกันนะ พู้นน่ะ อันนี้คือเก็บอยู่กลุ่มเดียวนี่ครับนี่ ซุมที่เป็นไข่นี่ยังอากลากอยู่ ทันได้หมดเด้ อันนี้คือเฮาปล่อยเฮ็ดเชื้อกลุ่มเดียวนี่เพื่อนๆ พู้นน่ะ
กำลังจะอยาก
เบิ่งดูพู้นน่ะ พู้นน่ะ เอ้ย เห็นจั่งซี้ก็จังบักสัง น้องโตโน่ปีกายก็เก็บก็บ่หลายกว่านี้นะ ตอนที่เก็บกับโตโน่ เพราะว่าได้สองตาครับ <laughs> ตอนที่เก็บกับโตโน่ปีกายนี่ สองตาครึ่งเนาะ ตอนไปเก็บกับย่าก็มีแต่
เป็นสามกระตา
เก็บกับปีกายนี่มันออกหลายกว่านี้ อันตรงพื้นที่ก็คือมันบานพร้อมกัน แต่ว่าปีนี้มันยังมีไข่อยู่ ตัวที่เก็บกับน้องโตโน่มัน
มันพึ่งฝนฝนแหลก
ฝนมันเพิ่งมาพร้อมละ
ฝน
มันยังมีไข่อยู่ครับเพื่อนๆ
มัน แห้งแห้ง ตอนนั้นมันแห้ง
พู้นน่ะดอกบักใหญ่หนึ่งบู๊ย ไข่ก็แยกนะลูก
นี่ไง เราจะได้แกงเนี่ยไง
เนี่ยอันนี้เอามาแกงก่อนอันดับแรกนี่คือสิเก็บมาแกง
เจ้าของก็กินก่อน
เดี๋ยวสินั่นโตโน่ก็จะเอาดอกบานมันไปทับไข่นี่ลูก
เอาไข่มาใส่ตรงนี้เนาะ
อันนี้จะเป็นของน้องพอดพูดอะไข่นี่ ผ่าซี สดร้อนๆยำกวบกวบกวบ
โอเค
บ่แม่นยำไส้เด้ยำดอกเห็ด
โอเค ยุ้ย
<laughs> ยุ่ยเด้อมึงยุ่ยนี่เก็บมาใหม่ๆได้ยุ่ยหวานๆ
มาเยอะ
เอาชามตัวโน้ครับเอาชามมาแยกไอ้ตัวเห็ดไอ้ที่เป็น
อันนั้นเอาหม้อก็ได้
เอาหม้อก็ได้
นี่เออนั่นแหละ
นั่นแหละมาแยกตัวที่เราจะแกงนะครับ นี่เอาดอกจุ่มๆโอเคตัวโน้ไปเล่นเลย ให้มาทำนี่อันนี้เขาเสียมาแกงแม่ กินแม่เพิ่นอยากกินอีกแล้วเด้อครับ <laughs> กินไรก็มือบ่เพิ่นว่า แต่ว่าก็ เก็บมาให้แกงเอาดอกอันนั้นใส่พร้อมก็ได้ซุ่มดอกบานที่มันบานบ่สนิท
ก็นี่แหละกินอย่างนี้แหละมันอร่อย
มา แซ่บเลยนี่ ดอกที่มันขึ้นจุ่มๆหน่อยๆซ้ำนี่ก็โอ้ย
อือฮึ
ซื้อก็หน่วยหลายร้อยอยู่เด้ครับอย่าว่าเด้อ ผมสั่งเห็ดให้เขาเจ้า 4-5 ดอก เกือบ 7-6 ขีดไหมครับ มันหนักไหม มันดอกนี่น่ะขอรอแค่แหล่บ่แม่นว่ามันเบาเด้อนี่ครับเพื่อนๆสำพ่อเขาใส่ถุงขายอยู่นำข้างทางอั่น ใส่ใบตองกรุงอั่น
ไหน
ห่วย 4-5 ดอกขายเป็น100
อันนี้เอาไหม
200ละ สำพ่อ นี่ซุ่มจังซี่ตุกนี่
อืม
มันบ่ทันได้บานเต็มที่เอามาแกงเบิ่ง
เอาอันนี้ออกี่
น จังซี่ นี่บ่จำเป็นต้อง
เอาขานี่ออกเลย
ซุ่มบานบ่เต็มที่นี่เอามาเลย เก็บใส่กันเนี่ยบานถ้าสิแกงพอสิเอาไป บ้านสามแยกพร้อม แกง พวกนี้มันบานแล้วมันบ่มีปัญหาดอก ซุ่มใดที่มันจุ่มๆ
โอเคเท่านี้แหละ
อ่ะโอเค อันนั้นก็สับใส่กระมังเลย มีดเนี่ยเอาไปไว้ใส่ โอเค
ปิดเลย
โอเค